ลูกจ้างรายวันเมื่อนายจ้างเลิกจ้างจะได้รับค่าชดเชยหรือเปล่า อันนี้ก็มีคนถามเข้ามาเยอะนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าใน กฎหมายเนี่ยนะครับในพรบคุ้มครองแรงงานในมาตรา 118 เนี่ยนะครับ การที่นายจ้างให้นายจ้างเนี่ยนะครับจ่ายค่าชดเชยแก่ลูกจ้างนะครับ ซึ่งเลิกจ้างกฎหมายใช้คำว่าลูกจ้างนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วลูกจ้างรวมทั้งรายเดือนแล้วก็รายวันนั่นเองนะครับ ไม่ได้แบ่งแยกนะครับ ในกฎหมายแล้วเนี่ยนะครับลูกจ้างรายวันเนี่ยนะครับจะต่างกับลูกจ้างรายเดือนก็แค่ในส่วนของเงินที่จะได้รับในวันทำงานเท่านั้นนะครับ เนื่องจากว่าในส่วนของวันหยุดรวมถึงวันลาอื่นๆเนี่ยนะครับลูกจ้างรายวันเนี่ยก็จะนับในส่วนของวันที่มาทำงานเป็นหลักนะครับ จะไม่ได้รับเงินในส่วนของเวลาวันหยุดนะครับ แต่ว่าเวลาคิดในส่วนของค่าชดเชยแล้วเนี่ยนะครับเมื่อมีการเลิกจ้างแล้วเนี่ยก็มีสิทธิ์ได้รับเหมือนลูกจ้างรายเดือนเลยนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องกังวลไม่ต้องตกใจไปนะครับ ถ้านายจ้างเลิกจ้างโดยที่คุณไม่มีความผิดนะครับ คุณก็จะได้รับค่าชดเชยเลิกจ้างนั่นเองนะครับผม